โอเค สวัสดีผู้เล่นทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนการตกแต่ง interior ภายในบ้านของตัวเอง หรือว่าภายในหอพักนักศึกษา หรืออะไรก็ตามแต่นะครับ ที่คุณเป็นเจ้าของหรือว่าถือกุญแจอยู่นะครับ อันดับแรกนะครับ เมื่อเราอยู่ภายใน interior นะครับ ให้กด F1 ขึ้นมาครับ จะเห็นคำว่า decorate interior นะครับ ที่เป็นรูปโซฟา กดไปหนึ่งทีครับ โอเคครับ ทีนี้เราก็อยู่ในหน้าเลือกเฟอร์นิเจอร์แล้วนะครับ ด้านล่างซ้ายเนี่ยครับก็คือเอาไว้เลือกเฟอร์นิเจอร์ชนิดต่างๆนะครับ ก็จะมีให้เลือกหลากหลายเลยนะครับ ทุกชนิดเลยนะครับผม โอเค สมมุติว่าผมเนี่ยอยากจะได้ เอาเป็น อยากได้หนังสือวางไว้บนโต๊ะนะครับ ผู้เล่นจะเห็นจุด 3 จุดตรงนี้นะครับ นั่นก็คือ การที่กดเข้าไปเนี่ย มันก็จะมีเฟอร์นิเจอร์ มีโมเดลของตกแต่งเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับ ในหมวดหมู่นั้นๆ นั่นเองนะครับ สมมติว่าผมอยากได้ book 03B นะครับ แล้วก็แค่กด enter ไปหนึ่งทีนะครับปุ๊บก็จะเข้าสู่หน้าต่างการ จัด position ของ object นะครับ เส้นสีแดงๆตรงกลางจอเนี่ยครับ นั่นก็คือเส้นที่เอาไว้ลาก object หรือว่าจัดตกแต่ง object นะครับ วิธีก็คือเราเลื่อนเมาส์เนี่ย เอาเส้นสีแดงเนี่ยให้ไปที่ object นั้นๆ แล้วเราก็กดคลิกซ้ายค้างนะครับ เพื่อเป็นการลากนะครับ โอเคนะครับ สมมติว่าผมอยากให้สมุดเนี่ยวางอยู่บนโต๊ะใช่ไหม ปุ๊บเราแค่ลากมาวางไว้ เมื่อได้ที่แล้วนะครับผม เราก็ กด enter หนึ่งที กด yes ทีนี้นะครับ object ก็จะวางเรียบร้อย พอเราวางเนี่ย เราจะยังไม่สามารถขยับมุมกล้องได้ใช่ไหม เราก็แค่ไปที่ free mode กด free mode ไปหนึ่งทีปุ๊บ มุมกล้องก็จะเป็นอิสระนะครับ free mode ก็สามารถใช้กลับมาจัด object เดิมได้เหมือนกันนะครับ โอเคนะครับ <coughs> แล้วก็วิธีการจัดการ Object ของเรานะครับ ให้เรากดมาที่เป็นเครื่องหมายรูปกล่องเนาะปุ๊บมันก็จะแสดงว่าที่เราตกแต่งไว้เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับในบ้านของเรา เนาะ เราก็สามารถ กดตรงจุด 3 จุดด้านล่างนะครับ ก็จะมี stash sell move stash ก็คือเก็บ object ตัวนี้เนี่ยเข้าไปที่ก็คือเก็บมันไว้นะครับ sell ก็คือขายทิ้งนะครับ move ก็คือนั่นแหละครับจัด position ของมันได้นะครับ ประมาณนี้ครับ ก็ในเรื่องของการตกแต่งบ้าน พื้นฐานเบื้องต้นก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม ทีนี้ผู้เล่นก็สามารถเข้าไปลองจัดเล่นกันได้ ตกแต่งเล่นกันได้นะครับ ลองดู ในเรื่องของ การตกแต่งอะไรต่างๆ เองดูนะครับผมว่าอยากจะตกแต่งแบบไหนนะครับ ก็สำหรับวันนี้ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้ครับขอสวัสดีครับ